แล้วก็ภูมิใจ ในตัวลูกสาวมาตลอด แล้วก็วันนี้ แม่ กำลังใจของลูกตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไป คุณยายค่ะ แม่เฒ่า
ขอสวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้แม่เต้าภูมิใจมาก ที่ว่า หลานสาวของแม่เต้าได้ แต่งงานและได้มีคู่ครอง และขอให้หลานสาวแม่เต้าจงมีความสุขและลูกหลานเขยทั้งสองคนด้วยนะครับ ค่ะ โอ้แต่ได้ไม่เป็นแต่ใดแม่เต้า
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นนะครับร้อนนี่แก
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ใช่ค่ะ อ่ะ ชิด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 หน่อยค่ะถ่ายรูปนิดหนึ่งนะคะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนิดหนึ่งค่ะ นะคะ ซึ้งมากบอกเลยน้ำตาซึม นะคะ เอียงนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ขอบคุณนะคะทั้งฝ่ายเจ้าสาวและเจ้าบ่าวเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม